สวัสดีค่ะเด็กๆ นักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูอ้อมจิตตองอ่อนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราจะเรียนอยู่ในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูนะคะมีคลิปวิดีโอของบทที่ เจ็ด นะคะ เกมเส้นทางปริศนานะคะ มาให้เด็กๆได้ศึกษากันนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเราไปศึกษาคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะลูก
สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สองบทที่เจ็ดเกมเส้นทางปริศนานะครับสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือรู้จักกับปัญหาที่มีเงื่อนไขสำหรับเรื่องราวจะเป็นยังไงกันเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับนักเรียนไปกันเลย อ่าอย่าเพิ่งไปนะครับนักเรียนก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเรามาดูจุดประสงค์ของบทเรียนกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในบทเรียนนี้นะครับมีเพียงหนึ่งข้อนั่นก็คือตามนี้เลยนะครับนักเรียนก็คือการแก้ไขปัญหาแบบมีเงื่อนไขโดยใช้บัตรคำสั่งนั่นเองนะครับนักเรียนเราไปเข้าสู่บทเรียนกันได้แล้วนะครับไปกันเลย ก่อนเข้าสู่เนื้อหาเรามาทำกิจกรรมทดสอบความรู้กันก่อนนะครับนักเรียนกับกิจกรรมสำรวจความรู้ก่อนเรียนนักเรียนครับเวลาที่นักเรียนกลับมาจากโรงเรียนนะครับนักเรียนมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ต้องทำเดี๋ยวคุณครูให้เวลาดูภาพสักครู่นะครับแล้วช่วยกันบอกคุณครูว่ามีกิจกรรมใดบ้างที่เราต้องทำและไม่ต้องทำนะครับลองคิดกันดูนะครับโดยที่นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมและกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อก็ได้นะครับถ้าพร้อมแล้วลงมือทำกันเลยนะครับ ครับนักเรียนคงได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมครับงั้นเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับกิจกรรมแรกที่ต้องทำก่อนเลยนั่นก็คือการล้างมือนะครับเมื่อเราล้างมือสะอาดแล้วเราก็สามารถที่จะทำกิจกรรมต่อไปก็คือการรับประทานขนมนะครับและมาถึงกิจกรรมที่สามนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในกิจกรรมที่สามเขียนไว้ว่าถ้ามีการบ้านให้ทำการบ้านก่อนนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณครูให้การบ้านมานักเรียนต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะครับในการทำกิจกรรมต่อไปได้นะครับแต่ถ้านักเรียนเนี่ยไม่มีการบ้านนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะทำกิจกรรมต่อไปได้เลยนั่นก็คือการอาบน้ำและเมื่ออาบน้ำเสร็จเราก็รับประทานอาหารนะครับเสร็จแล้วก็อ่านหนังสือนะครับแล้วก็แปรงฟันและกิจกรรมสุดท้ายก็คือการ นอนนะครับเข้านอนเสร็จแล้วนะครับในกิจกรรมนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ากิจกรรมบางกิจกรรมสามารถสลับก่อนหรือหลังก็ได้นะครับแต่ยกเว้นการล้างมือนะครับที่นักเรียนจะต้องทำก่อนที่เราจะรับประทานอาหารหรือขนมนะครับ นักเรียนครับเดี๋ยววันนี้ครูจะพาเราไปเล่นเกมกับโป้งและก้อยกันนะครับสำหรับเกมนั้นมีชื่อว่าเกมเส้นทางปริศนานะครับสำหรับปริศนาที่ต้องค้นหานั้นจะมีคำใบ้ให้นะครับซึ่งคำใบ้เนี่ยจะอยู่ในหีบข้างๆคุณพ่อนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราทดลองทำไปพร้อมๆกับโป้งและก้อยกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่คำสั่งแรกกันเลยนะครับโดยที่คำสั่งเนี่ยจะอยู่บนกระดานชนวนซึ่งมีทั้งหมดสามคำสั่งนะครับคำสั่งแรกนะครับให้เราทำมือท่าฉันรักคุณหรือ I love you นะครับเมื่อทำคำสั่งแรกเสร็จแล้วนะครับไปคำสั่งที่สองก็คือให้ชูมือขึ้นนะครับแล้วโบกซ้ายขวานะครับและคำสั่งที่สามก็คือให้ตะโกนคำว่า I love you เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนเข้าใจวิธีการเล่นกันแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปช่วยโป้งค้นหาปริศนากันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาเปิดหีบกันนะครับอ่าครับนักเรียนเราเปิดหีบแล้วนะครับเราจะเจอกับกระดานชนวนนะครับซึ่งจะมีคำสั่งในการค้นหาเนี่ยเขียนไว้บนกระดานนะครับให้นักเรียนอ่านและทำตามคำสั่งทีละคำสั่งไปพร้อมๆกับโป้งกันเลยนะครับและแล้วนะครับพ่อก็ได้หยิบกระดานชนวนจากหีบและส่งให้โป้งเมื่อโป้งได้รับกระดานชนวนนะครับก็เริ่มทำตามคำสั่งนะครับไปดูคำสั่งแรกของโป้งกันเลยนะครับคำสั่งแรกนะครับให้เต้นรำท่าที่ชื่นชอบเป็นเวลาสิบวินาทีนะครับความคำที่สองนะครับให้พูดคำว่าการออกกำลังกายสม่ำเสมอทำให้ร่างกายแข็งแรงและคำสั่งที่สามก็คือ ให้หาคำสั่งชุดถัดไปที่ข้างตุ่มน้ำเมื่อโป้งอ่านคำสั่งเสร็จแล้วนะครับจึงรีบวิ่งไปที่ตุ่มน้ำนะครับเมื่อมาถึงนะครับโป้งก็พบว่ามีซองจดหมายวางอยู่บนกระดานชนวนโป้งจึงหยิบขึ้นมาอ่านนะครับบนซองจดหมายเขียนไว้ว่าถ้าเธอคือก้อยให้เปิดซองและทำตามคำสั่งในซองนักเรียนครับนักเรียนคิดว่าโป้งต้องทำอย่างไรครับ ใช่แล้วครับนักเรียนโป้งไม่ต้องเปิดซองเพราะเงื่อนไขหน้าซองเขียนว่าถ้าเธอคือก้อยให้เปิดซองซึ่งโป้งไม่ใช่ก้อยดังนั้นจึงไม่ต้องเปิดซองและข้ามทำคำสั่งถัดไปที่อยู่บนกระดานชนวนได้และคำสั่งบนกระดานชนวนก็คือ หาคำสั่งชุดต่อไปที่สุ่มไก่นะครับเมื่อโป้งอ่านคำสั่งเสร็จจึงรีบวิ่งไปที่สุ่มไก่เพื่อหาคำสั่งถัดไป เมื่อมาถึงที่สุ่มไก่นะครับก็ได้เห็นกับกระดานชนวนวางอยู่บนสุ่มไก่ โป้งได้หยิบกระดานชนวนขึ้นมาอ่านและทำตามคำสั่ง โดยคำสั่งแรกนะครับก็คือให้โปรยอาหารให้ไก่ และคำสั่งที่สองก็คือให้โป้งพูดว่าการเป็นคนมีน้ำใจทำให้เรามีความสุข และคำสั่งที่สามให้หยิบของขวัญในกระบุงและจบเกม ครับนักเรียนผลลัพธ์ของเกมที่โป้งเล่นจบด้วยการหยิบกล่องของขวัญในกระบุงนะครับต่อไปเป็นเกมของก้อยบ้างและพ่อได้บอกใบ้เกมกับก้อยนิดนึงว่าเกมเนี่ยเป็นเกมเดียวกับโป้งแต่คำสั่งบนซองจะพาก้อยไปยังผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน นักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปดูเกมของก้อยกันเลยนะครับนักเรียน คำสั่งแรกนะครับให้เต้นรำท่าที่ชื่นชอบสิบวินาที คำสั่งที่สองนะครับให้พูดว่าการออกกำลังกายสม่ำเสมอทำให้ร่างกายแข็งแรงและคำสั่งที่สามหาคำสั่งชุดถัดไปที่ข้างตุ่มน้ำนักเรียนสังเกตไหมครับว่าคำสั่งของก้อยเหมือนกับโป้งงั้นเราไปดูกันต่อนะครับว่าเมื่อก้อยไปที่ตุ่มน้ำแล้วก้อยจะพบอะไร นะครับเมื่อก้อยมาถึงตุ่มน้ำก้อยก็พบกับคำสั่งที่วางอยู่นะครับก้อยหยิบขึ้นมาอ่านครับนักเรียนจำได้ไหมครับว่าคำสั่งหน้าซองเขียนไว้ว่าอะไรใช่ครับนักเรียนคำสั่งหน้าซองเขียนไว้ว่าถ้าเธอคือก้อยให้เปิดซองและทำตามคำสั่งในซองนะครับดังนั้นก้อยจึงเปิดซองและอ่านคำสั่งในซองเขียนไว้ว่าให้หาชุดคำสั่งต่อไปที่เกวียนดังนั้นก้อยจึงวิ่งไปที่เกวียน เมื่อก้อยนะครับมาถึงเกวียนก็ได้พบกับกระดานชนวนวางอยู่บนเกวียนและก็อ่านคำสั่งบนกระดานชนวนโดยคำสั่งแรกเขียนไว้ว่าให้หยิบหญ้าให้เจ้าทุยกินเจ้าทุยก็คือน้องควายที่เราเห็นในภาพนั่นเองนะครับ คำสั่งที่สองนะครับให้พูดว่าการหมั่นคิดหมั่นฝึกฝนทำให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆและคำสั่งที่สามให้หยิบของขวัญในฉลองและจบเกม เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เล่นเกมไปพร้อมๆกับโป้งและก้อยนักเรียนสงสัยไหมครับว่าทำไมกล่องของขวัญของโป้งและก้อยถึงอยู่คนละที่กันเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับจากที่เราได้เล่นเกมไปพร้อมๆกับโป้งและก้อยเราจะพบว่าเมื่อโป้งและก้อยมาถึงที่ตุ่มน้ำนะครับก็จะพบกับซองคำสั่งที่เขียนไว้ว่าถ้าเธอคือก้อยให้เปิดและทำตามคำสั่งในซองดังนั้นก้อยจึงเปิดซองและทำตามคำสั่งในซองส่วนโป้งไม่ได้เปิดซองก็ข้ามไปคำสั่งถัดไปนะครับจากเงื่อนไขที่เขียนไว้นี้เองจึงทำให้โป้งและก้อยไปยังสถานที่ที่แตกต่างกัน มาที่คำถามชวนคิดกันนะครับ จากสองเงื่อนไขและภาพของแต่ละคนต่อไปนี้ นักเรียนช่วยครูคิดหน่อยนะครับว่าใครบ้างที่จะได้เปิดซองคำสั่งนี้ และเช่นเดิมนะครับ นักเรียนสามารถกดพักเพื่อทำกิจกรรม และกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อไป ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำเลยนะครับ อ่า เป็นไงบ้างครับนักเรียน คงทำเสร็จกันแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่านักเรียนเนี่ยจะได้คำตอบตรงกับครูไหมนะครับ มาดูคำสั่งหน้าซองก่อนนะครับ หน้าซองเขียนไว้ว่า ถ้าเธอใส่แว่นให้เปิดซองและทำตามคำสั่งในซองนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่จากซ้ายมือไปเลยนะครับ จากซ้ายมือคนแรกที่จะได้เปิดซองก็คือพ่อนะครับ เพราะพ่อใส่แว่น ต่อไปก็คือกุ้งนะครับ และคนสุดท้ายก็คือพี่เอกนะครับ ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยตรงกับเงื่อนไขหน้าซองที่เขียนไว้ว่าถ้าเธอใส่แว่นให้เปิดซองและทำตามคำสั่งในซอง เป็นไงครับ ถูกต้องกันใช่ไหมครับเด็กๆ เก่งกันมากเลยนะครับ นักเรียนครับ จากที่เราได้เรียนกันมานะครับ นักเรียนจะได้ยินคำว่ากระดานชนวนและกระดานชนวน นักเรียนสงสัยไหมว่ากระดานชนวนคืออะไร ครับ นักเรียนสำหรับกระดานชนวนนะครับ ก็คือกระดานชนวนเนี่ยจะทำมาจากหินชนวนนะครับ ใช้สำหรับขีดเขียนทั้งตัวอักษร รูปภาพ และสามารถเก็บไว้อ่านหรือดูได้ในภายหลังนะครับ นิยมใช้กันแพร่หลายในสมัยโบราณ ถ้าเทียบกับในสมัยนี้ก็เหมือนกับ iPad และแท็บเล็ตนั่นเองนะครับนักเรียน สำหรับสิ่งที่ได้เรียนรู้ในบทเรียนนี้นะครับ เราได้เรียนรู้ว่าโปรแกรมที่มีเงื่อนไขจะทำงานตามลำดับคำสั่งที่แตกต่างกัน และอาจได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน เหมือนกับการทำกิจกรรมของโป้งและก้อยสำหรับในบทเรียนนี้นะครับ เราต้องลากันไปก่อนนะครับ นักเรียน แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับ นักเรียน บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องโปรแกรม ที่มีเงื่อนไขการทำงานตามลำดับคำสั่งที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครู ให้เด็กๆนะคะ ไปถ่ายภาพนะคะ ในระหว่างที่เด็กๆกำลังศึกษาคลิปวิดีโอบทที่เจ็ดนะคะ เกมเส้นทางปริศนาที่คุณครูอ้อมจิตนำมาให้เด็กๆศึกษานะคะ มาหนึ่งภาพนะคะ ถ่ายภาพให้ชัดเจนนะคะลูก แล้วก็นำไปส่งลงในอัลบั้มงานของตัวเองนะคะ ในกลุ่มไลน์คอม ห้องเรียนของตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปส่งในกลุ่ม ห้องเรียนใหญ่ๆของนักเรียนนะ เด็กๆคะ นำมาส่งในกลุ่มคอมเนาะ แล้วก็เด็กๆคะ คุณครูเช็คงานเด็กๆอยู่นะคะ มีเด็กๆบางคนนะคะ ยังไม่เคยส่งงานครูก็มีนะคะ บางคนก็ส่งมาบ้างนะคะ แต่บางคนยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ส่งครบทุกงานเลยนะคะ เด็กๆจะรู้ได้ยังไงว่าส่งงานครบไม่ครบนะคะ เด็กๆกลับไปย้อนดูนะคะ ที่คุณครูส่งคลิปวิดีโอนะคะ ย้อนหลังนะคะ ในคลิปวิดีโอนั้นนะคะ ก็จะมีงานบ้างไม่มีงานบ้างก็แล้วแต่ของแต่ละสัปดาห์นะคะ เด็กๆก็มีเป็นหน้าที่ของเด็กๆเนาะที่จะต้องเข้าไปเช็คดูนะคะว่างานที่เด็กๆส่งนั้นส่งครบหรือไม่ครบนะคะ เด็กๆต้องมีความรับผิดชอบนะคะ เป็นหน้าที่ของเด็กๆเนาะ เด็กๆไม่ต้องมาถามคุณครูอ้อมจิตนะว่าหนูส่งงานครบหรือไม่ครบนะคะ เป็นหน้าที่ของเด็กๆนะคะ ที่เด็กๆจะต้องไปดู คลิปที่คุณครูอ้อมจิตส่งให้ในแต่ละสัปดาห์เนาะ อ่ะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูอ้อมจิตมีแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปเช็คงานนะคะ วันนี้ก็แทบจะเรียกว่าไม่มีงานเลยเนาะ แค่ถ่ายภาพที่ขณะที่ศึกษาวิดีโอนะคะ เด็กๆศึกษาให้ครบให้จบนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆนะคะ ใช้ต่อยอดในการเรียนเนื้อหาที่ยากขึ้นต่อๆไปนะคะลูก สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูอ้อมจิต ก็มีความรู้มาฝากเด็กแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะลูก บ๊ายบายค่ะลูกจุ๊บจุ๊บ